อัปเดตผลลัพธ์พี่อาร์ต สามสิบสี่ วันแล้วทุกคน บอกเลยว่าพีคมาก ผลลัพธ์สองภาพเนี้ยคือต่างกัน สามสิบสี่ วันนะดูเนื้อที่ปลิ้นออกมาจากขอบกางเกงข้างนี้นะมันเยอะมากอะแล้ว สามสิบสี่ วันคือไม่มีเนื้อปลิ้นแบบตรงข้างๆเอวแล้วอะแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะทุกคลิปของเอิงนะ เอิงจะเทียบสเกลที่เท่ากันเลย คือหัวไหล่เท่ากัน ปลายนิ้วมือเท่ากัน ตรงหัวเข่าเท่ากันเห็นปะสเกลสองภาพเนี้ยคือเท่ากันเป๊ะนะ เวลาที่เราเทียบแบบเนี้ยเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก เพราะว่ามันเป็นมุมเดียวกัน ดูขาสองภาพนี้นะขาเล็กลงเยอะมากแขนก็เล็กลงทุกคน ส่วนอันนี้คือภาพหน้ากระจกนะคะ เห็นปะว่าวันแรกติดกระดุมคือแน่นเลยอะแล้วแบบมีความแบบปลิ้นออกมา แต่อันเนี้ยคือไม่ปลิ้นแล้ว ส่วนภาพเนี้ยตอนเอิงเทียบรูปอะเชื่อปะภาพซ้ายอะมันเหมือนน้ำเต้ามากเลยเอิงก็เลยทำภาพแบบนี้ให้ แล้วก็ภาพขวาอะเห็นความเอวปะภาพเนี้ยคือเอวเว้าแล้วอะแต่ภาพเนี้ยคือเอวมันแบบมันมันพองออกมาด้านข้างอะทุกคน และเนี่ยคือผลลัพธ์ของการตั้งใจในโปรแกรมนะคะ สามสิบสี่ วันสำหรับใครที่อยากลดได้แบบนี้นะคะ สามารถมาพูดคุยกันได้บอกเลยว่ามาจากคลิปพี่อาร์ตเอิงจะมีส่วนลดค่าคอร์สให้ด้วยตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิทธิ์เท่านั้น แล้วถ้าใครที่อยากฟังรีวิวจากพี่อาร์ตนะคะ ว่าลดแล้วเป็นยังไงบ้างปักหมุดไว้ใต้คลิปได้เลยพี่อาร์ตผ่านวิธีการลดมาเยอะมากก่อนจะมาเจอ